EP 1346 ศาลพิพากษาว่า มาตรา 64 แห่งพระราชบัญญัติจราจรทางบก พ.ศ. 2477 มีจุดมุ่งหมาย เป็นเรื่องให้ผู้กระทำผิดไปรายงานตน ภายใน 48 ชั่วโมงนับแต่เวลาที่พนักงานเจ้าหน้าที่ ได้เขียนไว้ในคำสั่งเท่านั้น มิได้บัญญัติว่าในกรณีเช่นนี้จะจับผู้กระทำผิดนั้นไม่ได้ การกล่าวถ้อยคำว่าขับรถยียวนขอจับกุมเอาใบขับขี่มา เป็นเพียงคำพูดที่ไม่สมควรจะต้องกล่าว ในเวลาจับกุมเท่านั้น ไม่เป็นความผิดฐานหมิ่นประมาทหรือดูหมิ่น คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 3176/2516 นายสมชายโจทก์ ร้อยตำรวจโทสุพัฒน์จำเลย โจทก์ฟ้องว่า จำเลยเป็นเจ้าพนักงานตำรวจตำแหน่งรองสารวัตรประจำกองกำกับการสืบสวนนครบาลใต้ ได้ทำการในตำแหน่งอันเป็นการมิชอบเพื่อแกล้งให้โจทก์ได้ต้องรับโทษกล่าวคือ จำเลยกล่าวหาว่าโจทก์จอดรถยนต์ซ้อนคันกีดขวางทางจราจร และควบคุมตัวโจทก์ส่งสถานีตำรวจ ซึ่งโจทก์หาได้กระทำความผิดนั้นไม่ และจำเลยคงมีสิทธิตามกฎหมายที่จะตักเตือนหรือสั่งให้โจทก์ไปรายงานตนณสถานีตำรวจเท่านั้น ไม่มีสิทธิ์จับกุมและควบคุมตัวโจทก์แต่อย่างใดทำให้โจทก์ได้รับความเสียหาย ถูกควบคุมตัวและถูกเปรียบเทียบปรับ ตามวันเวลาดังกล่าวจำเลยยังกล่าว หมิ่นประมาทโจทก์ต่อหน้าบุคคลหลายคนว่า ขับรถยียวนขอจับกุม เอาใบขับขี่มา ขอให้ลงโทษตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 200 157 326 393 ศาลชั้นต้นไต่สวนมูลฟ้องแล้วเห็นว่าคดีโจทก์ไม่มีมูลพิพากษายกฟ้องโจทก์อุทธรณ์ศาลอุทธรณ์พิพากษายืนโจทก์ฎีกา ศาลฎีกาวินิจฉัยว่า จำเลย ได้กระทำการจับกุมโจทก์ในขณะที่โจทก์กำลังกระทำความผิดซึ่งหน้าคือจอดรถยนต์ซ้อนคัน อันเป็นความผิดตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกพุทธศักราช 2477 มาตรา 19 จำเลยย่อมจับโจทก์ได้ โดยอาศัยอำนาจตามความ ในมาตรา 78 อนุ 1 แห่งประมวลกฎหมายวิธีวินาความอาญา ที่โจทก์ยกมาตรา 64 แห่งพระราชบัญญัติจราจรทางบกขึ้นอ้างว่าตามกฎหมายบทนี้จำเลยจะจับโจทก์ไม่ได้เพราะจำเลยมีหน้าที่เพียงประการเดียว ที่จะออกคำสั่งให้ผู้กระทำ ผิดไปรายงานตนอย่างสถานีตำรวจ เพื่อให้พนักงานสอบสวนเปรียบเทียบปรับภายในกำหนดเวลาตามคำสั่งนั้นศาลฎีกาเห็นว่า มาตรา 64 มีจุดมุ่งหมายเป็นเรื่องให้ผู้กระทำผิดไปรายงาน ตนภายใน 48 ชั่วโมง นับแต่เวลาที่พนักงานเจ้าหน้าที่ได้เขียนไว้ในคำสั่งเท่านั้น หากได้บัญญัติว่าในกรณีเช่นนี้จำเลยจะจับโจทก์ไม่ได้ ได้แต่ออกคำสั่งให้โจทก์ไปรายงานตนที่สถานีตำรวจดังที่โจทก์ฎีกาไม่ แม้มาตรา 64 ที่ได้แก้ไขโดยประกาศของคณะปฏิวัติฉบับที่ 59 ก็ยังเป็นเรื่องให้อำนาจเจ้าหน้าที่ ที่จะว่ากล่าวตักเตือนหรือออกใบสั่งเท่านั้น หาได้มีความมุ่งหมายว่า จะจับกุมไม่ได้ดังที่โจทก์ฎีกาไม่ การจับของจำเลยเป็นการกระทำที่ชอบด้วยกฎหมาย จึงไม่มีมูลความผิด สำหรับถ้อยคำที่จำเลยกล่าวแก่โจทก์และต่อหน้าบุคคลที่สามด้วยถ้อยคำว่า ขับรถยียวนขอจับเอาใบขับขี่มานั้นเห็นว่า เป็นการกล่าวถึงการขับรถยนต์ มิใช่มีความหมายถึงความประพฤติไม่ดี แต่มีความหมายและเป็นที่เข้าใจของสามัญชนผู้ได้ยินได้ฟังว่า โจทก์ขับรถยียวนก็คือขับรถไม่เรียบร้อยในสายตาผู้พบเห็นเท่านั้นเอง จึงขอจับ และให้ส่งใบขับขี่ จะถือว่าถ้อยคำที่กล่าวนั้น ถึงกับ เป็นความผิดฐานหมิ่นประมาทหรือดูหมิ่นโจทก์ย่อมไม่ได้เพราะเป็นเพียงคำพูดที่ไม่สมควรจะต้องกล่าว ในเวลาจับกุมเท่านั้น ฟ้องของโจทก์ไม่มีมูลแห่งความผิด พิพากษายืน กฎหมายที่เกี่ยวข้อง ประมวลกฎหมายยามาตรา 157 ผู้ใดเป็นเจ้าพนักงาน ปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ เพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ ผู้หนึ่งผู้ใด หรือปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริต ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่1ปีถึง10ปี หรือปรับตั้งแต่ 20,000 บาทถึง 200,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 326 ผู้ใดใส่ความผู้อื่นต่อบุคคลที่3โดยประการที่น่าจะทำให้ผู้อื่นนั้นเสียชื่อเสียง ถูกดูหมิ่นหรือถูกเกลียดชัง ผู้นั้นกระทำความผิดฐานหมิ่นประมาทต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน1ปี หรือปรับไม่เกิน 20,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 393 ผู้ใดดูหมิ่นผู้อื่นซึ่งหน้า หรือด้วยการโฆษณาต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน1เดือน หรือปรับไม่เกิน 10,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 78 พนักงานฝ่ายปกครองหรือตำรวจจะจับผู้ใด โดยไม่มีหมายจับหรือคำสั่งของศาลนั้นไม่ได้เว้นแต่อนุหนึ่ง เมื่อบุคคลนั้นได้กระทำความผิดซึ่งหน้า ดังได้บัญญัติไว้ในมาตรา 80 มาตรา 78 อนุ 2 เมื่อพบบุคคลโดยมีพฤติการอันควรสงสัยว่าผู้นั้น น่าจะก่อเหตุร้ายให้เกิดภยันตรายแก่บุคคลหรือทรัพย์สินของผู้อื่น โดยมีเครื่องมืออาวุธหรือวัตถุอย่างอื่นอันสามารถอาจใช้ ในการกระทำความผิด มาตรา 78 อนุ 3 เมื่อมีเหตุที่จะออกหมายจับบุคคลนั้นตามมาตรา 66 อนุ 2 แต่มีความจำเป็นเร่งด่วนที่ไม่อาจขอให้ศาลออกหมายจับบุคคลนั้นได้ มาตรา 78 อนุ 4 เป็นการจับผู้ต้องหาหรือจำเลยที่หนีหรือจะหลบหนีในระหว่างถูกปล่อยชั่วคราวตามมาตรา 117 ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา 80 ที่เรียกว่าความผิดซึ่งหน้านั้นได้แก่ความผิดซึ่งเห็นกำลังกระทำ หรือพบในอาการใดซึ่งแทบจะไม่มีความสงสัยเลยว่า เขาได้กระทำผิดมาแล้วสดๆมาตรา 80 วรรค 2 อย่างไรก็ดี ความผิดอาญาดังระบุไว้ในบัญชีท้ายประมวลกฎหมายนี้ให้ถือว่า ความผิดนั้นเป็นความผิดซึ่งหน้าในกรณีดังนี้อนุหนึ่ง เมื่อบุคคลหนึ่งถูกไล่จับดังผู้กระทำโดยมีเสียงร้องเอะอะมาตรา 80 วรรค 2 อนุ 2 เมื่อพบบุคคลหนึ่งแทบจะทันทีทันใดหลังจากกระทำผิดในถิ่นแถวใกล้เคียงกับที่เกิดเหตุนั้น และมีสิ่งของที่ได้มาจากการกระทำผิดหรือมีเครื่องมือ อาวุธหรือวัตถุอย่างอื่นอันสันนิษฐานได้ว่าได้ใช้ในการกระทำผิดหรือมีร่องรอยพิรุธเห็นประจักษ์ที่เสื้อผ้า หรือเนื้อตัวของผู้นั้น